สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะฮะวันนี้มานำเสนอกางเกงยีน Levi's 501 มือ2นะฮะ กางเกงยีน Levi's 501 มือ2ตัวนี้รหัส 98 นะฮะเป็นงานประเทศโคลัมเบียราคา 850 บาท ราคา 850 บาทนะครับ ขนาดวัดจริงเอว 34 ยาวทั้งตัว 45 ปลายขา 8.5 นะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ กางเกงยีน Levi's 501 มือ2ตัวนี้นะครับป้ายประเก็นหลุดหายนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ ป้ายประเก็นหลุดหายนะทุกคนนะ ป้าย Red Tab สกรีน Levi's นะฮะราคา 850 บาทนะฮะเป็นสี blue กลางๆออกไปหาเข้มเป็นผ้าเนื้อทรายนะทุกคนนะ ป้ายประเก็นหลุดหายนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแฟชั่นนะทุกคน จะสังเกตเห็นไหมครับคนที่ใส่วินเทจอ่ะจริงๆอ่ะบางคนเขาแกะออกด้วยซ้ำนะฮะเรื่องป้ายประเก็นเนี่ยนะฮะสำหรับคนชอบนะฮะ คนวินเทจจริงๆเนี่ยบางคนแกะทิ้งเลยนะฮะแล้วแต่แฟชั่นนะเป็นอีกหนึ่งแฟชั่นนะทุกคนอันนี้แนะนำกันนะครับ พ่อค้าใส่อยู่ตัวนึงก็งานวินเทจนะฮะก็แกะป้ายออกเหมือนกันครับแล้วแต่นะครับตอนนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ ก็จะดูคลาสสิกไปแบบเป็นเนื้อทรายนะฮะ คำว่าเนื้อทรายเนี่ยก็จะเห็น ลายเส้นด้ายขึ้นเป็นเม็ดๆเหมือนกับเม็ดทรายนะก็เลยเรียกผ้าเนื้อทรายนะครับ ให้ดูสีด้านหลังกันแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูสีด้านหน้านะทุกคนนะ ดูสีด้านหน้านะครับ สวยๆเข้มๆนะทุกคนนะ ราคาแค่850 บาทเองนะฮะคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนกางเกงตัวนี้ผ้าหนาๆนุ่มๆนะฮะผ้าเนื้อทรายนะ ดูสีด้านหลังและด้านหน้าครบแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวผมให้ดู ป้ายแคร์นะฮะ กางเกงตัวนี้เป็นรุ่นฉลอง100 ปีนะฮะถ้ารุ่นฉลอง100 ปีก็จะสกรีนที่กระเป๋าข้างในซ้ายนี้นะฮะ จะสกรีนเพื่อการันตีว่ารีวายมีความเป็นมามากกว่า100 ปีจะสกรีนไว้ตรงนี้นะครับพวกวัสดุที่ใช้ไม่ว่าจะเป็นเส้นด้ายหรือว่าพวกผ้าที่ใช้ล้วนแล้วแต่มีความทนทานที่ทางรีวายได้คัดสรรมานะฮะ มาให้ได้รับชมกันเป็นรุ่น ป้ายเลสแบทนะฮะป้ายเลสแบทจะมีแถบ silver lining อยู่ด้านหลังนี้นะฮะ ด้านหลังนี้จะมีแถบ silver lining หรือแถบสีเงินอยู่นะครับใช้กล้องขยายใช้แว่นขยายส่องดูนะฮะจะเห็นตัว LS and Co ย่อมาจาก Levi Strauss and Co นั่นเองนะฮะ ส่วนป้ายแคร์ตรงนี้นะฮะจะเป็นรุ่นป้ายแคร์ใบเดียวนะฮะเล็กๆตรงนี้นะฮะ 100% cotton นะฮะ Made in Colombia นะฮะ Made in Colombia WPL 423 WPL 423 ออกให้โดยรัฐบาลกลางของสหรัฐอเมริกานะฮะออกให้กับบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเครื่องนุ่งห่มแล้วก็เกี่ยวกับขนสัตว์นะครับ แล้วก็จะบอกขนาดไซส์ W 34 L 36ซึ่งจริงๆแล้วจะต้องตรงกับป้ายประเก็นที่หลุดหายตรงนี้นะทุกคนนะ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ